บทที่ 1202 ภัยพิบัติกำลังคืบคลาน เวลานี้ก้นทะเลทั้งหมดเกือบจะกลายเป็นหินหลอมเหลว น้ำทะเลโดยรอบเริ่มเดือดเป็นความร้อนที่น่าสะพรึง ติงห้าวอเปิดใช้ปลาหยินหยางสีเงินและทองรอบกายแล้ว แน่นอนว่าสภาพแวดล้อมเช่นนี้ไม่อาจคุกคามได้ เขาจึงไม่ได้รับผลกระทบใดจากการเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตามการระเบิดของปล่องภูเขาไฟกับหินหนืดยิ่งทำให้เด็กหนุ่มตระหนักถึงบางสิ่ง การปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำขนาดใหญ่เช่นนี้น่าหวาดกลัวเกินไป แอลมันสามารถทำให้ระยะทางหลายลี้กลายเป็นหินหลอมเหลวได้ง่ายดาย หืม นั่นอะไรอีกนะ แววตาของติงห้าวอเปล่งประกายเจิดจ้า และทันใดเขาเห็นหินหนืดกำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วจากระยะไกล ร่างใหญ่แปลกประหลาดกลิ้งอยู่บนหินหนืดเพลิง ดูเหมือนจะมีเขาขนาดใหญ่อยู่บนศีรษะ มือกำลังแหวกว่ายหินหนืดน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ติงห้าวอได้เห็นสิ่งมีชีวิตภายในหินหลอมเหลว อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับครั้งสุดท้ายที่ได้พบเจอวิญญาณแห่งเพลิง คราวนี้อสูรตรงหน้าดูเหมือนจะมีขนาดใหญ่ยิ่งกว่า และคลื่นพลังที่แผ่กระจายออกมายังดุร้ายไร้เทียมทาน เต็มไปด้วยจิตสังหารรุนแรงมันไม่เหมือนกับปีศาจทั่วไปแต่เป็นสิ่งที่เดือดพล่านอยู่ภายในหินหนืดที่อยู่ในดินแดนห่างไกล หรือว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดในขุมนรก โฮก เสียงคำรามกึกก้องปฐพีหินหนืดกับน้ำทะเลเดือดก่อตัวเป็นกระแสน้ำวน มีศีรษะใหญ่ราวภูเขาโผล่ออกมาจากหินหนืด ตามด้วยร่างใหญ่โตราวกับเสาสวรรค์ สัตว์ประหลาดนี้มีร่างกายคล้ายกับมนุษย์ แต่ศีรษะของมันคือวัวและปากจมูกเบ้าตาเป็นเปลวไฟหลากสีสันราวกับว่ามันคือปีศาจภายในขุมนรกอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะรับชมอย่างไรก็น่าเกลียดน่ากลัว เปลวเพลิงลุกโชนจากด้านบนลงล่าง ร่างกายนั้นเห็นชัดว่าประกอบไปด้วยธาตุไฟ เจตจำนงคล้ายคลึงกับสิ่งมีชีวิต และจิตสังหารแห่งการฆ่าฟันยังแผ่กระจายไปกว่าหลายลี้ในทะเล ขณะที่มันได้พบติงห้าวอมันคิดโจมตีในทันที เสาเพลิงที่ลุกท่วมไปด้วยเพลิงเดือดพล่านเพียงพอที่จะสังหารเทพยุทธ์ระดับสูงสุดในทันที พลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงทำให้น้ำทะเลในรัศมีหลายจ้างงอถึงกับระเหยกลายเป็นไอ มันคืออสูรอัคคี เสียงของเทพกระบี่ดังขึ้น ข้าไม่ได้คาดหวังว่าสัตว์ประหลาดในยุคบรรพกาลที่แข็งแกร่งจนหลายคนริษยาจะยังอยู่ หลังจากที่ยุคบรรพกาลล่มสลายพลังจิตวิญญาณระหว่างสวรรค์และโลกภายในยุคนั้นก็หมดสิ้น วันเวลาผ่านไปอสูรอัคคีก็ค่อยๆหายสาบสูญไม่คิดเลยว่าจะได้พบอีกครั้ง ติงห้าวอพยักหน้ารับเนตรเจ็ดดาราลิขิตของเขาส่องประกายอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่เสาเพลิงเดือดพล่านที่พุ่งโจมตีจะหายไปในพริบตา ในเวลาเดียวกันลำแสงของรูม่านตากระจายออกไปคล้ายโซ่ตรวนแห่งการคุมขัง มันยิงตรงเข้าสู่หินหนืดไร้สิ้นสุด ผูกมัดร่างกายของอสูรอัคคีเอาไว้ด้วยความโหดเหี้ยม แสงในม่านตาไร้สิ้นสุดกับโซ่ตรวนแห่งการคุมขังจับกุมร่างใหญ่เอาไว้และลากมันออกจากหินหนืดก่อนจะยกขึ้นจากทะเล ก็แค่อสูรอัคคีระดับต่ำที่ยังไม่สูญสลายไป เทพกระบี่กล่าวคำ ในยุคบรรพกาลอสูรอัคคีที่โตเต็มวัยสามารถสังหารเทพยุทธ์ระดับสูงได้ พวกมันเป็นผู้ครองยุคบรรพกาลของโลกนี้ เช่นเดียวกับผู้คนมากมายที่อยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน ทั้งหมดยึดมั่นในพลังแห่งสวรรค์และโลก พวกเขาได้รับโอกาสกับโชคลาภมากมายจากความวุ่นวาย ทั้งยังได้รับพลังแห่งฟ้าดินดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องฝึกฝนพวกมันทั้งหมดสามารถแข็งแกร่งจนไร้ผู้ใดเทียบเทียม สำหรับปีศาจที่ปรากฏตัวต่อหน้าเขาในวันนี้ แม้ร่างกายจะใหญ่โตกว่าพันจ้างอ แต่อย่างไรแล้วมันก็ยังไม่ใช่ปีศาจที่โตเต็มวัย ติงห้าวอสังเกตอย่างระมัดระวังในร่างกายของปีศาจดุร้ายยักษ์นี้มีพลังบางอย่างที่แตกต่างจากเหล่าเทพยุทธ์ในทุกวันนี้โดยสิ้นเชิง เปลวไฟที่จักรึกอเอาไว้ในพลังแก่นแท้ของมันเหมือนมีบางสิ่งขาดหาย น่าเสียดายอาจเป็นเพราะมันยังไม่เติบโตเต็มที่ จารึกเหล่านี้จึงยังไม่สมบูรณ์ เพราะความไม่สมบูรณ์นี้จึงจัดว่าไร้ประโยชน์ ติงห้าวอลอบถอนหายใจ อสูรอัคคีดิ้นรนบ้าคลั่งและในที่สุดมันเกือบจะกลายเป็นลูกเพลิง แม้ร่างกายจะหายไปแต่พลังของโซ่ตรวนคุมขังของเนเจดาราลิขิตยังไม่สิ้นสุด แอละมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถหลบหนีพ้น สัตว์ประหลาดนี้แม้จะเติบโตมันก็รู้เพียงวิธีฆ่าเท่านั้นสติปัญญาต่ำต้อยและไร้ประโยชน์อย่างแท้จริง เทพดาบกล่าวคำ ติงห้าวอพยักหน้าเน่เจ็ดดาราถูกเปิดใช้งานโซ่ตรวนแห่งการคุมขังบทขยี้ร่างกายของปีศาจยักษ์ตนนี้จนแหลกสลายเป็นเนื้อสับ คำจารึกที่ไม่สมบูรณ์จางหายไปอย่างรวดเร็ว กลายเป็นหินก้อนเล็ก2-3ก้อน และเศษหินนั้นถูกย่างสดภายในหินหนืดด้านล่างภายในพริบตา ติงห้าวอไม่ได้อยู่ที่นี่นานเกินไปนัก และเขายังเดินหน้าต่อไป เขาต้องการทราบว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้นภายในมหาสมุทรนี้ มันเป็นไปไม่ได้ที่เผ่าสมุทรจะละทิ้งเมืองของบรรพบุรุษเพียงเพราะการปะทุของภูเขาไฟ ดังที่ทราบ ทุกเมืองได้รับการคุ้มครองโดยค่ายอาคมป้องกันของเผ่าสมุทรอันทรงพลัง แม้หินหนืดจะไหลเข้ามาแต่ก็สามารถปกป้องเมืองได้ ตราบใดที่การปะทุของภูเขาไฟหยุดลง หินหนืดเหล่านี้ก็จะควบแน่นกลายเป็นหินอัคนี ภัยพิบัติก็จะผ่านพ้นไปและทุกสิ่งจะกลับสู่สภาวะปกติซึ่งสามารถเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แต่คราวนี้เผ่าสมุทรกลับละทิ้งเมืองไว้มากมาย เป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจจะทราบบางสิ่ง หลังจากหินหลอมเหลวปะทุขึ้นอาจจะเกิดภัยพิบัติยิ่งใหญ่รออยู่ เจตจำนงสีเงินและทองกลายเป็นปลาคู่หยินหยางแหวกว่ายลงไปในน้ำ มันทำให้ความเร็วของติงห้าวอที่เดินทางใต้น้ำรวดเร็วยิ่งขึ้น ยิ่งเขาว่ายลงลึกมากเท่าไหร่ใบหน้าของติงห้าวอก็ยิ่งเคร่งขรึมมากขึ้นเท่านั้น เมื่อผ่านพ้นไปช่วงเวลาหนึ่งกลสังหารฟ้าดินค่อยๆชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆราวกับโลกใบนี้กำลังจะถูกทำลายอีกครั้ง ทุกที่ที่ผ่านพ้นไปคือโลกแห่งหินหลอมเหลว น้ำทะเลกลายเป็นสีเทาปั่นป่วนกระแสน้ำและวิสัยทัศน์ยิ่งน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นทุกขณะ ภายในน้ำทะเลเต็มไปด้วยหินหนืด พื้นที่สุญญากาศหนาแน่นกว่า3 ลี้ปรากฏขึ้น ซึ่งน้ำกับไฟไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ แอลมันถูกกดดันจากอาณาเขตสุญญากาศเหล่านี้ มหาสมุทรทั้งหมดราวกับถูกดันตัวสูงขึ้น ติงห้าวอไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้มาก่อน เห็นได้ชัดว่าเวลานี้ความร้อนปะทุขึ้นจากก้นทะเลมากเพียงใด ระหว่างทางเขาได้พบเจอสัตว์ประหลาดมากมายที่อาศัยอยู่ภายในหินหนืด นอกจากอสูรอัคคีแล้วยังมีวิหกเพลิงนกเฟืองหวงและอื่นๆที่โด่งดังในยุคบรรพกาลพวกมันต่อสู้กันเองหลังจากหลับไหลมายาวนาน ดวงตาของติงห้าวอมองทะลุผ่านนภาพลวงทั้งหมดอย่างง่ายดาย ซึ่งเขาค่อนข้างคุ้นชินกับอารยธรรมของเพชรฆาตรอเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆน่าเสียดายที่สัตว์ประหลาดส่วนใหญ่แล้วล้วนแต่ไม่สมบูรณ์และไร้ประโยชน์ที่จะเก็บไว้ ตอนนี้ติงห้าวอเริ่มเข้าใจแล้วว่าเหตุใดเผ่าสมุทรจึงย้ายหนี ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นใต้ท้องทะเลนั้นเกินกว่าภูเขาไฟปะทุทั่วไป นี่คือหายนะที่ไม่อาจก้าวผ่านแม้ว่าผู้ฝึกยุทธระดับครึ่งก้าวสู่เทพยุทธหรือแม้แอต่อมตอยุทธระดับต่ำก็ไม่อาจอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ได้ ตราบใดที่หินหลอมเหลวปะทุออกมาสภาพแวดล้อมใต้ท้องทะเลจะถูกทำลายสิ้น และสัตว์ทะเลระดับต่ำทั้งหมดจะตายตกในทันที เห็นได้ชัดว่ามันคือหายนะร้ายแรง ภัยพิบัติที่แทบจะฆ่าล้างทุกชีวิต สำหรับสัตว์ทะเลแล้วภัยพิบัติที่ก้นทะเลลึกนั้นเปรียบเสมือนจุดจบของโลก ภายในชั้นที่ไร้อากาศหายใจความร้อนสูงจนไม่อาจคาดเดาได้เขาเกรงว่าหากเทพยุทธบุกเข้าไปภายในนั้น ร่างกายคงจะสูญสลายระเหยไปในทันที แม้แต่ติงห้าวอก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกดดัน ถึงอย่างไรแล้วความร้อนก็ไม่สามารถทำอันตรายต่อเขาได้ อย่างไรก็ตามกลสังหารฟ้าดินที่แผ่ขยายออกมารอบๆยิ่งรุนแรงมากขึ้นแรงกดดันที่มองไม่เห็นเหล่านี้เปรียบเสมือนดาบไร้ผู้ใดเทียบกำลังฟาดฟันร่างกายของติงห้าวอทำให้ผิวหนังของเขาเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและรู้สึกเจ็บปวดอีกทั้งกระดูกก็ยังรับแรงโจมตีนี้ได้แรงกดดันมหาศาลราวกับว่าโลกใบนี้กำลังจับกุมเขาเอาไว้แน่น ความแข็งแกร่งทางกายภาพของติงห้าวอในปัจจุบันนั้นเทียบได้กับระดับสูงสุดในยุคบรรพกาล หากเทพยุทธ7จุดลมปราณคนอื่นๆอยู่ในสถานที่เช่นนี้เขาเกรงว่าคนผู้นั้นคงจะต้องถูกคุมขังอยู่ภายในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายหากไม่ระวังตัวแล้วอาจเกิดอันตรายร้ายแรงได้ ราวกับว่าถูกกระตุ้นด้วยจิตสังหารรุนแรงปราณเหมันเยือกแข็งและเพลิงอัคคีในร่างกายของติงห้าวอเริ่มพลุ่งพล่านดุเดือด ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้พลังงานทั้งหมดกำลังผสานเข้ากับร่างกายของติงห้าวออย่างเร่งรีบพลังเหล่านี้คือพลังสุดท้ายของหยกน้ำเงินในหินที่อยู่ภายในร่างกายหากขั้นการฝึกฝนยังไม่อาจเข้าสู่ขั้นอมตอยุทธและยังไม่สามารถขัดเขลาเส้นลมปราณกับจุดชีพจรทั้งหมดให้ถึงขีดสูงสุดจึงเป็นการยากที่จะผสานรวมสิ่งเหล่านี้ภายในสภาวะตีบตันทว่าหลังจากถูกกระตุ้นด้วยจิตสังหารรุนแรงของกลสังหารฟ้าดินทุกสิ่งกลับผสานเข้ากับร่างกายของติงห้าวออย่างง่ายดาย นี่เป็นเพราะถูกกระตุ้นจากสภาพแวดล้อมงั้นหรือ ปีศาจร้ายเสียเยโว่หลบหนีเข้าสู่กระเป๋าเก็บของของติงห้าวอแอลมันบอกกล่าวกับเขาว่ารู้สึกไม่สบายตัวเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ ติงห้าวอยิ่งรู้สึกกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้เขารู้สึกว่าตนกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ข้าต้องหยุดเดินทาง ทะเลหินหนืดนี้ไร้สิ้นสุดและไม่รู้ว่าจะออกจากสถานที่แห่งนี้ได้เมื่อใด แล้วเวลานี้จิตสังหารแห่งกลสังหารฟ้าดินก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น พลังของมันสามารถบดขยี้เทพยุทธระดับกลางได้ในชั่วพริบตา ติงห้าวอพึมพำก่อนหน้านี้เขามั่นใจมากเกินไป เวลานี้เพราะเนตรเจ็ดดาราลิขิตทำให้เด็กหนุ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสะพรึงกลัว การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้จะเกี่ยวข้องปีศาจโลมาน้อยหรือไม่ การเปลี่ยนแปลงนี้ยิ่งทำให้ข้ารู้สึกคุ้นเคยมากขึ้นเรื่อยๆเส้นทางทั้งหกได้พังทลายลงยุคบรรพกาลก็ยังถูกทำลายไม่มีเหตุผลใดที่กฎแห่งฟ้าดินจะทำลายโลกใบนี้ เสียงของเทพดาบเผยความสงสัยออกมา ทั้งยังมีความหวาดกลัวอยู่ในน้ำเสียง ซึ่งดูคล้ายว่าเขาจะนึกถึงความทรงจำเลวร้ายบางอย่าง นี่เจ้าหนุ่มหยุดฝีเท้าก่อนเถิดอย่าได้ไปต่อ เวลานี้พื้นที่โดยรอบกำลังวุ่นวาย กฎแห่งฟ้าดินพลิกกลับแม้จะเดินทั้งชีวิตก็ไม่อาจออกจากทะเลนี้ได้ เทพกระบี่ตัดสินใจน้ำเสียงของเขาเคร่งขรึมอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ราวกับว่ากำลังหวาดกลัวบางสิ่ง ติงห้าวอพยักหน้ารับ เขายังเห็นอีกว่าเมื่อหินหลอมเหลวปกคลุมโลกใต้น้ำ จิตสังหารแห่งกลสังหารฟ้าดินยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ พลังแห่งกฎเกณฑ์โดยรอบยิ่งวุ่นวายและผิดด้านไปหมดสิ้น องค์ประกอบของเวลากับอากาศไม่มีความเสถียร ลำแสงบิดเบี้ยวโลกทั้งใบคล้ายกับจะพังทลายลงนี่มันคล้ายกับเหตุการณ์วันสิ้นโลกอย่างแท้จริง ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ทั้งทิศทางและเวลาก็ไม่เป็นอย่างที่เข้าใจอีกต่อไป เขาเห็นร่างอสูรอัคคีคำรามอยู่ใต้ก้นทะเลลึก แต่มันถูกบีบรัดลำคอโดยตรงจากความวุ่นวายของสภาพแวดล้อมจนกลายเป็นเศษเถ้าธุลี พลังที่น่าหวาดกลัวนั้นติงห้าวอลอบถามตนเองในใจว่าหากเป็นเขาจะต้านทานได้หรือไม่ บทที่ 1203 พลังที่แท้จริง เราต้องป้องกันตัวเองก่อน เขาเลือกหยุดที่ตำแหน่งหนึ่งที่อยู่ระหว่างหินหลอมเหลวกับน้ำทะเล เนื่องจากเฉพาะในบริเวณนี้พลังทำลายล้างดูเหมือนจะอ่อนแอลงเล็กน้อย ปลาหยินหยางสีทองที่แหวกว่ายล้อมรอบติงห้าวอกลายเป็นรูปแบบหยินหยางที่ทรงพลัง รัศมีของแสงปกคลุมเขาในนั้นเพื่อป้องกันกลสังหารฟ้าดิน จุดลมปราณส่งเสียงหวีดหวิวและกลายเป็นดั่งดวงดาวขนาดใหญ่พวยพุ่งออกมาจากร่างกาย ติงห้าวอถูกรายล้อมไปด้วยดาราขนาดใหญ่ที่มีน้ำแข็งและไฟ ราวกับว่ากลายเป็นจักรวาลสองแห่งที่ต่างโคจรด้วยวิถีของมันเอง พลังงานที่ไหลผ่านระหว่างดวงดาวต่างๆเปรียบเสมือนเอกภพอันงดงามและพลังใหม่ก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละน้อย พลังที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทั้งสองนี้เกิดขึ้น หักล้างและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ก่อตัวเป็นเกราะพลังงานพิสดารตั้งอยู่ภายในวิถีโคจรของปลาหยินหยางสีทองและสีเงิน ซึ่งเป็นปราการป้องกันชั้นที่สอง ติงห้าวอต้องทำทุกอย่างที่ทำได้เมื่อต้องเผชิญกับพลังอันรุนแรงของจิตสังหารแห่งกลสังหารฟ้าดิน อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปจิตสังหารแห่งกลสังหารฟ้าดินนี้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเวลาและพื้นที่โดยรอบราวกับวันโลกาวินาศครึ่งหนึ่งของหินหลอมเหลวและน้ำทะเลเหมือนเศษกระจกที่แตกกระจายอยู่รอบกายติงห้าวอเกิดกระแสพลังอันปั่นป่วนที่วุ่นวายจนปรากฏภัยพิบัติอยู่ทุกหนทุกแห่งในสายตา ติงห้าวอต่อต้านด้วยกำลังทั้งหมดที่มี แต่เมื่อเวลาผ่านไปจิตสังหารแห่งกลสังหารฟ้าดินที่แผ่ซ่านค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในวงโคจรของปลายหยินหยางและเมื่อมันเข้ามาเขาก็รู้สึกเจ็บปวดราวกับว่าร่างกายกำลังจะแหลกเป็นเสี่ยงๆจิตสังหารแห่งกลสังหารฟ้าดินช่างน่ากลัวจริงๆ ติงห้าวอตกใจยิ่ง ถ้าไม่ใช่เพราะเขาหลอมรวมหยกในศาลาทั้ง17ชนิดเข้ากับร่างกายไม่เช่นนั้นคงจะได้รับบาดเจ็บสาหัสไปแล้ว เด็กหนุ่มไม่คิดมาก่อนนะว่าจะได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดฝันเช่นนี้ก่อนจะได้ติดต่อกับเผ่าสมุทรเสียอีก ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลี่อีรั่วและคนอื่นๆเลยเพราะพวกเผ่าสมุทรอพยพจากเมืองไปหมดแล้วพวกเขาอาจรู้อยู่แล้วว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจึงเตรียมรับมือไว้ก่อนแล้วก็ได้ยังดีอย่างน้อยหลี่อีรั่วกับไข่อเอ๋อไรก็ไม่ต้องเจอปัญหาอันตรายนี้ติงห้าวอรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยเมื่อนึกถึงเรื่องนี้ ตอนนี้เจ้าควรปกป้องและอย่าโทษตัวเองตามการสังเกตของข้ากับผู้หญิงบ้าคนนั้นการโจรกรรมครั้งนี้ยังไม่สมบูรณ์เป็นไปได้เฉพาะในส่วนของ7คาบสมุทรเท่านั้นและจะไม่ส่งผลกระทบต่อทั้งโลก เทพกระบี่กล่าว ภัยพิบัติแห่งสวรรค์และโลกกำลังมาซ้ำแทบจะแก้ไม่ได้แต่ตามคำอธิบายของเทพดาบกับกระบี่กลสังหารฟ้าดินในเวลานี้เป็นเพียงเหตุการณ์เล็กๆและยังห่างไกลนักจากภัยพิบัติที่ทำลายยุคบรรพกาลดังนั้นมันคงจะไม่ได้ปกคลุมทั้งโลกแต่บางทีขอบเขตอาจอยู่ใน7สมุทรเท่านั้นติงห้าวอจึงมีชีวิตอยู่ได้จนถึงตอนนี้ เมื่อได้ยินทั้งสองพูดเช่นนี้ติงห้าวอก็รู้สึกโล่งใจขึ้นเล็กน้อย ตราบใดที่จิตสังหารแห่งกลสังหารฟ้าดินไม่คุกคามผู้คนที่เขาห่วงใยเด็กหนุ่มก็รู้สึกโชคดีและไม่ต้องกังวลอีกต่อไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปติงห้าวอค่อยๆรู้สึกถึงความยากลำบาก ผิวของร่างกายของเขามีเลือดรินไหลออกมาผิวหนังก็เกิดอาการปวดอย่างรุนแรงดังถูกมีดกรีดติงห้าวอรู้สึกเหมือนชิ้นส่วนเครื่องเคลือบแตกร้าวซึ่งจะถูกขยี้ให้ปริแตกได้ตลอดเวลา นี่อาจเป็นโอกาสเจ้าต้องต่อสู้อย่างหมดจิตหมดใจ มรรคายุทธเป็นวิธีการท้าทายสวรรค์ จิตสังหารแห่งกลสังหารฟ้าดินส่งมาไม่ใช่อะไรที่ร้ายแรงที่สุด เจ้าต้องได้สัมผัสจิตสังหารแห่งกลสังหารฟ้าดินในสมัยบรรพกาล มันควบคุมไม่ได้โหดเหี้ยมและรุนแรงแม้แต่ผู้เป็นอมตะก็จะล้มลงไม่มีใครรอดแต่คราวนี้จิตสังหารแห่งกลสังหารฟ้าดินอ่อนแอกว่าเดิมมาก เจ้ายังนับว่าโชคดี เทพกระบี่กล่าว เทพดาบขยายอีกว่า ใช่ สำหรับผู้ฝึกยุทธมันเป็นโอกาสอันหาได้ยากยิ่งที่จะลับร่างกายด้วยกลสังหารฟ้าดิน สัตว์ประหลาดเฒ่าทั้งสองที่มองเห็นสถานการณ์อย่างชัดเจน ค่อยๆผ่อนคลายและเริ่มมองโลกในแง่ดีอีกครั้ง ติงห้าวอไม่ได้พูดอะไร เขาละความคิดฟุ้งซ่านดาบมารกับกระบี่สนิมพลันปรากฏและหลอมรวมเข้ากับวิถีปลายหยินหยางสีเงินทอง พลังขององค์การป้องกันที่ลึกซึ้งของทุกจุดบอลมปราณในร่างกายปะทุด้วยความเร็วสูงสุด ในเวลาเดียวกันเขาก็ลืมตาขึ้นแต่กลับมองไม่เห็นสิ่งใดเลยทัศนวิสัยรอบด้านมืดบอดไปหมดเช่นเดียวกับห้วงความคิดของเขา แม้พลังการป้องกันจะมากขึ้นก็ตาม การเผชิญหน้ากับกลสังหารฟ้าดินเป็นสถานการณ์ที่อันตรายที่สุดที่ติงห้าวอเคยเผชิญ เมื่อพลังจากทุกจุดลมปราณและเส้นชีพจรตามร่างปะทุความเร็วสูง หลักแห่งปัญญาก็ถูกเปิดใช้ด้วยตัวเอง ดูเหมือนจะเป็นทักษะที่เก็บงำซ่อนเร้นมาแสนนาน นอกเหนือจากการเสริมสร้างพลังทางจิตวิญญาณของเขาด้วยหลักแห่งปัญญาแล้ว ติงห้าวอไม่ได้ใช้เวลาและพลังงานมากนักในการฝึกฝน หลักแห่งจิตใจและหลักแห่งการต่อสู้มีข้อควรพิจารณาหลักสองประการ ทว่าการฝึกฝนทักษะเคล็ดวิชาที่ยิ่งใหญ่นี้ยากเกินไป ตัวอย่างเช่นหลักแห่งจิตใจแต่ละระดับจำเป็นต้องทดสอบ5ขั้นในรูปแบบที่แตกต่างกัน หลังจากรวมเข้าด้วยกันแล้วถือได้ว่าเป็นผู้เริ่มต้น จะประสบความสำเร็จต้องฝึกฝนทีละขั้นในหลายร้อยระดับ มันยากเกินไปที่จะรวบรวมใช้เวลานานเกินไปอีกทั้งยังใช้แรงงานมากเกินไปอีกด้วย เมื่อหลักแห่งจิตใจไม่สามารถทำลายได้ การต่อสู้10อันดับแรกวิธีของหลักแห่งการต่อสู้จะหายไป ตามธรรมชาติไม่สามารถกระตุ้นแม้ว่าพลังอันยิ่งใหญ่ของหลักแห่งปัญญา หลังจากการฝึกฝนที่ประสบความสำเร็จเป็นสิ่งล่อใจที่ไม่อาจต้านทานได้สำหรับนักต่อสู้หลายคน แต่สำหรับติงห้าวอคนนี้ไม่มีจุดตีบตัน วิธีการบ่มเพาะมีมากมายเขายังคงสามารถฝ่าฟันและเพิ่มความแข็งแกร่งให้ทรงพลังได้อีก เหตุผลที่สองคือติงห้าวอต้องการทำตามวรยุทธ์ของเขาเอง ดาบและกระบี่เป็นตัวเลือกที่เขาเสพติดเสมอ ตลอดมาติงห้าวอไม่ได้เชื่อมโยงหลักแห่งปัญญา หลักแห่งจิตใจและหลักแห่งการต่อสู้อย่างสมบูรณ์ เทพดาบกับเทพกระบี่ก็ยอมรับการตัดสินใจของติงห้าวอ ในโลกมีพลังนับไม่ถ้วนแต่มีเพียงพลังที่เหมาะกับผู้ใช้เท่านั้นที่จะช่วยให้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดได้ แต่ในขณะนี้เมื่อติงห้าวอใช้ไพ่ของเขาเกือบหมดแล้ว ความแข็งแกร่งถูกกดดันถึงขีดจำกัด ฐานการบ่มเพาะหลักแห่งปัญญาหลักแห่งจิตใจและหลักแห่งการต่อสู้จึงตื่นพุ่งขึ้นอย่างดุเดือดและแพร่กระจายไปในชั่วพริบตา หลักแห่งจิตใจเองก็เข้าใกล้ขอบเขตสูงสุด เหมือนกับกระแสน้ำไหลทะลักรุนแรง เพราะกำแพงที่ปิดกั้นมายาวนานถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง ภายใต้การกระตุ้นหลักแห่งปัญญาหลักแห่งจิตใจและหลักแห่งการต่อสู้ปราณกระบี่เยือกแข็งและปราณดาบอัคคีเริ่มหลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างอัศจรรย์ พลังใหม่ถูกสร้างขึ้นในทันที มีแสงสว่างวาบขึ้นในใจติงห้าวอ พลังใหม่นี้ก็เคยปรากฏขึ้นในอดีตเช่นกัน เมื่อเด็กหนุ่มเปิดใช้งานพลังดาบกับกระบี่พร้อมกัน มีหลายครั้งที่พลังใหม่นี้ถูกกระตุ้น แต่จะปรากฏจะเพียงชั่วครู่เท่านั้นหากยังไม่มีพลังเพียงพอ ความแข็งแกร่งที่ลึกล้ำนั้นเป็นพลังระดับสูงและน่ากลัว ติงห้าวออาศัยพลังนี้หลายครั้งเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้และพลิกสถานการณ์ หลังจากนั้นเด็กหนุ่มต้องการที่จะศึกษาและควบคุมพลังนี้อย่างระมัดระวัง น่าเสียดายที่พลังนี้ไม่ถูกกระตุ้นออกมาได้ทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ต่างออกไป ติงห้าวอรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าเมื่อหลักแห่งจิตใจไปสู่จุดสูงสุด พลังงานที่ลึกซึ้งของน้ำแข็งกับเพลิงในเส้นจุดลมปราณทั้ง 12 และ 6 เส้นชีพจรก็เริ่มหลอมรวมอย่างไม่สามารถย้อนกลับได้ มันไม่ได้เกิดขึ้นฉับพลันหรือหายไปอย่างรวดเร็ว แต่เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป ติงห้าวอยังสามารถรับรู้ได้ว่าแม้หลังจากการฝึกจบลง พลังงานใหม่นี้จะคงอยู่ในร่างกายและจะไม่มีวันหายไป เขาหยุดคิดว่าเป็นเพราะเหตุใด ตนเองจึงยินยอมปล่อยให้หลักแห่งปัญญาทำงาน ไม่รู้เมื่อไหร่เด็กหนุ่มไม่รู้สึกถึงการบุกรุกของกลสังหารฟ้าดิน ความเจ็บปวดที่รุนแรงดูเหมือนจะหายไป ถ้าไม่ใช่เพราะคราบเลือดบนร่างกาย ติงห้าวอคงคิดว่าภัยพิบัติจากกลสังหารฟ้าดินสิ้นสุดลงแล้ว กระบวนวิชาไร้พ่ายในร่างกายของติงห้าวอทำงานด้วยตัวเอง การบ่มเพาะที่ผ่านมาเหมือนกับตัวเร่งปฏิกิริยา มันเปลี่ยนพลังในร่างกายของเด็กหนุ่มไปอย่างเหลือเชื่อ พลังงานที่ลึกล้ำของเพลิงกับน้ำแข็งสร้างปรากฏการณ์หลอมรวมที่ไม่เคยมีมาก่อน กระบวนวิชาไร้พ่ายซึ่งเป็นที่รู้จักว่าเป็นทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้น ถูกแสดงให้เห็นถึงพลังที่เหลือเชื่อในขณะนี้ บางทีตำแหน่งก่อนหน้าของเราในหลักแห่งปัญญาอาจจะผิดหรือเปล่า เทพดาบบ่นกับตัวเองและสื่อสารกับเทพกระบี่โดยไม่รบกวนติงห้าวอ เทพกระบี่ก็ตกใจ ตามที่คาดไว้ของวิธีการบ่มเพาะที่เรียกกันว่าอันดับหนึ่งในยุคนั้น ปรากฏว่าพลังที่แท้จริงของมันไม่ใช่การฝึกฝนความแข็งแกร่งและการเสริมพลัง แต่เป็นไปได้หรือไม่ว่ามันคือ วรยุทธ์เพลงหมัดนะเทพดาบพยักหน้า เป็นไปได้มากเจ้ากับข้าเคยได้ยินชื่อหลักแห่งปัญญามาเป็นเวลานานและไม่เคยฝึกฝนเลย แม้แต่ในยุคของเราก็ยังไม่มีใครบ่มเพาะได้สำเร็จ ดังนั้นไม่มีใครรู้ความลับของมันจึงเป็นเรื่องปกติ ไม่น่าแปลกใจในยุคนั้นแม้แต่เทพยุทธ์เหล่านั้นยังต้องการฝึกฝน เทพกระบี่ถอนหายใจเขาพบว่าการตัดสินครั้งก่อนของเขาผิด และยิ้มอย่างขมขื่นสองคนนั้นมีความคิดของตัวเองเขาไม่ละทิ้งมันแต่ฝึกวิธีนี้อย่างสุ่มสี่สุ่มห้า แม้จะผิดแต่ก็เป็นวิธีที่ดีที่สุด หากเขาเป็นเหมือนคนอื่นที่ไม่สามารถต้านทานสิ่งล่อใจในวิถีบ่มเพาะอย่างในยุคบรรพกาล ก็คงจะยกเลิกการบ่มเพาะรูปแบบอื่นทั้งหมด หากเจ้ามุ่งความสนใจไปที่การฝึกฝนหลักแห่งปัญญา ข้าเกรงว่าเจ้าจะไขว่คว้าโอกาสได้อีกมหาศาลเช่นวันนี้